สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูประหยัดมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูไข่เจียวทรงเครื่องนะคะสำหรับเมนูนี้เราก็จะเอาเครื่องปรุงที่ที่บ้านมีที่ว่าเหลือในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ก็นำมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาทำเมนูไข่เจียวทรงเครื่องกันนะคะ ขึ้นชื่อว่าทรงเครื่องก็เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่บ้านเรามีแบบหาอะไรเจอแบบแหนมหมูยออะไรอย่างเงี้ยที่มันเหลือไว้อะเอามาใส่เพิ่มก็ได้นะคะ จากเมนูที่แนน จะทำเนาะ ตอกไข่เอาเปลือกเลิน ลงไปในอ่างผสมนะคะ หมูสับ ไส้กรอกค่ะ เอาหมูให้หมด หอมแดงค่ะ หรือว่าจะเป็นหอมใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ชอบเลย มะเขือเทศใส่ผักน้อย ผักสามสีค่ะ ก็จะมีพวกแครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตานะคะ มันจะมีสำเร็จรูปอยู่ ต้นหอมซอย ง่ายๆคือใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันแล้วก็ตี น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ตีให้เข้ากันเลย ตีให้หมูมัน ไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็อันนี้แนนตั้งกระทะไว้รอเลยนะคะ ใส่น้ำมันไว้แล้ว ถ้าใส่กับน้ำมันเยอะหน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะออกฟู มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครชอบน้อยๆก็ได้ แต่แบบมันก็จะไม่ได้ฟูมากขนาดนี้ แล้วก็อย่าลืมโหระพาเพิ่มความหอม เปิดไฟให้ร้อนเลย ตีไปสักพักหนึ่งให้ฟองมันขึ้นเยอะๆนะคะ มันจะได้ฟูๆหน่อย ถ้าใครชอบทานเผ็ดๆอย่างเงี้ยก็เอาพริกขี้หนูซอยมาใส่เพิ่มได้นะคะ ลองเช็คดูว่าน้ำมันได้หรือยัง เนี่ยได้แล้วร้อนแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทอดให้สุกทั้งสองด้านเลย เกลี่ยๆมันหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างหนา เดี๋ยวมันจะไม่สุกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับด้านกันค่ะ โอเค ได้แล้วสีด้านนี้เริ่มเข้มแล้วนะ ขออีกนิดนึง จะกลับด้านยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีของข้างในอยู่ โอเค แล้วก็ทอดให้สุกทั้งสองฝั่งค่ะ กลับไปกลับมาหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหมูบดอยู่ใช่ป่ะ เดี๋ยว หมูมันจะไม่สุก ก็ใช้ไฟกลางๆก็ได้ค่ะ อันนี้สีเข้มไปหน่อย แต่อีกด้านหนึ่งน่าจะสวย โอเค เดี๋ยวแนนขอไปทอดให้สุกทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ ตักใส่ข้าวเลย ซึบ นี่หน้าตาก็ จะน่าทานแบบนี้นะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ เดี๋ยวน่าจะเอาให้ดูนี่แบบนี้เลยค่ะ สำหรับถ้าที่บ้านใครไม่มีหมูสับ หรือจะเป็นกุ้งปลาหมึกแล้วแต่ชอบก็ได้นะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ทรงเครื่องก็คือมีเครื่องหลายๆอย่างตามชอบเลย ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถ เข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลย สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ